สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆอีกแล้วกับเกี๊ยวทอดยำปลาร้านัวไหนใครสายยำแต่ขี้เกียจซื้อวัตถุดิบมาทำให้ยุ่งยากบ้างคะวันนี้เจ๊จัดให้เลยค่ะเพราะที่บ้านเจ๊มีแผ่นเกี๊ยวพอดีแถมมีหมูสับนิดหน่อยเอาละค่ะใครอยากกินของแซ่บๆก็ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำหมูสับมาวางลงบนแผ่นเกี๊ยว และใช้น้ำมาทารอบๆตัวของแผ่นเกี๊ยวละค่ะ และประกบแผ่นเกี๊ยวได้เลย ทำแบบนี้ให้ครบทุกแผ่นนะคะจากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเทใส่ให้เยอะๆได้เลย และรอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่อยๆใส่เกี๊ยวของเราลงไปใส่ลงไปทอดให้สุกและเหลืองกรอบดีเลยค่ะทอดไปเรื่อยๆจนสุกดีเลยนะคะ เมื่อสุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ ต่อไปมาเริ่มทำน้ำยำนัวๆกันเลยใส่พริกแดงจินดาโขลกลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้านัวเวอร์ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยว น้ำมะนาว น้ำปลา ผักชีฝรั่ง หอมแดง เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะแหมแค่นี้ก็คือเห็นความแซ่บแบบไม่ไหวแล้วค่ะเมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีแล้วนำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยจัดวางเกี๊ยวให้สวยงามเอาให้พูนๆไปเลยราดต่อด้วยน้ำยำนัวๆข้นคลักกันเลยค่ะราดใส่ลงไปเยอะๆได้เลยเอาล่ะเห็นความแซ่บความนัวกันบ้างหรือยัง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเกี๊ยวทอดยำปลาร้านัวรับประกันความกรอบนอกหมูนุ่มๆด้านในน้ำยำแซ่บซีดถึงใจหอมกลิ่นนัวปลาร้าเวอร์สายยำต้องห้ามพลาดแล้วล่ะค่ะกับเมนูนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาอวดเจ๊กันบ้างจ้า ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้งและกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ